เราจะสนใจศึกษาเกี่ยวข้องกับสารจากธรรมชาตินะคะอย่างเช่นสารสกัดจากสมุนไพรอย่างเช่นกระเจี๊ยบแดงหรือว่าจากผลไม้นะคะสารสกัดสับปะรดมะละกอหรือจากของเหลือใช้จาก เขาเรียกอุตสาหกรรมอย่างเช่นกากน้ำตาลหรือว่าเปลือกมันฝรั่งนะคะเราสนใจว่าสารต่างๆที่อยู่ภายใน ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเหล่านี้หรือว่าสารจากธรรมชาติเหล่านี้มันสามารถที่จะส่งผลกระทบหรือว่ามีประโยชน์ทางด้านสุขภาพยังไงบ้างกับโมเดล disease หรือว่าโมเดลของโรคซึ่ง lab ของอาจารย์พลอยเนี่ยจะมีอยู่3โมเดลด้วยกันนะคะก็คือโมเดลแรกเนี่ยจะเป็นโมเดลที่เกี่ยวข้องกับ metabolic disease หรือโรคทาง metabolism อย่างเช่นโรค ภาวะที่มีไขมันในเลือดสูงหรือว่าโรคอ้วนหรือว่าภาวะดื้ออินซูลินซึ่งภาวะต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคที่อื่นๆตามมาอย่างโรคหัวใจโรคความดันหรือว่าเบาหวานหรือว่ามะเร็งบางชนิดนะคะโมเดลที่2ที่อาจารย์ศึกษาก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้ออย่างเช่นในภาวะที่เกิด การฝ่อลีบของกล้ามเนื้อเราเรียกว่า sarcopenia ซึ่งภาวะนี้จะ พบได้ในผู้สูงอายุยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งมีภาวะที่สูญเสียมวลกล้ามเนื้อที่สูงขึ้นตามไปด้วยนะคะแต่ภาวะนี้เนี่ยเกิดได้ตั้งแต่ ยังเป็นเขาเรียกว่า young adult <laughs> ตั้งแต่30วัย30 40ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มมีการสูญเสียของมวลกล้ามเนื้อแล้วนะคะภาวะโรคหรือว่าโมเดลที่3ที่อาจารย์ศึกษาก็คือ โรคไม่ใช่โรคนะเป็น โมเดล exercise หรือการออกกำลังกายนะเราจะให้สัตว์ทดลอง ออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำนะคะเสร็จแล้วก็ศึกษาประสิทธิภาพของสารที่มีต่อ ประสิทธิภาพของการออกกำลังกายนะคะการล้าความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นโมเดลที่เราใช้ศึกษา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่ทำเนี่ยเราจะ ศึกษาตั้งแต่ในระดับหลอดทดลองก่อน นะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นในระดับของเซลล์ นะคะเซลล์ก็คือเซลล์เพาะเลี้ยงเซลล์ตอนที่ทำอยู่จะเป็นในเซลล์กล้ามเนื้อแล้วเราดูว่าเอ๊ะผลที่ได้เนี่ยมันให้ผลที่ดีไหมสารนั้นให้ผล น่าจะมีโอกาสที่จะเอาไปทำอะไรต่อยอดหรือเปล่าถ้าเกิดมันดีเราก็ไปศึกษาต่อในระดับสัตว์ทดลองในโมเดลต่างๆสามอันที่กล่าวมา ค่ะ
อืมครับในส่วนของเป้าหมายของท่านอาจารย์ได้มีที่ได้มีการศึกษาทดลองแล้วก็ใช้ห้องแลบต่างๆของเราหรือแม้กระทั่งลำดับเบื้องต้นณขณะนี้นี่ผลที่ได้ออกมาเนี่ยพอจะ ให้ข้อมูลเบื้องต้นได้ไหมครับว่ามันมีผลที่น่าสนใจอะไรเกิดขึ้นบ้างจากงานวิจัยอาจารย์ยกตัวอย่างมาได้เลยนะครับ
เอาเป็น งานวิจัยล่าสุดที่เพิ่งตีพิมพ์ใน วารสารเป็น Journal of Agriculture and Food Research นะคะเป็น Q1 แล้วก็ Tier 1 ก็คือหมายถึงว่าเป็นวารสารที่อยู่ในระดับ Top 10% ของทางด้าน area นั้นๆนะคะก็คือเป็นการศึกษาสารสกัดจากกากน้ำตาลซึ่งกากน้ำตาลเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์นะคะความร่วมมือทางด้านการวิจัยเนี่ยมาจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็ทำสารสกัดมาให้เสร็จแล้วเนี่ยเราลอง test ละเรามันให้ผลที่ดีในระดับหลอดทดลองคือสามารถยับยั้งเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการ ย่อย ไขมันได้นะคะการย่อยน้ำตาลถ้ามันยับยั้งได้ตั้งแต่ระดับในเอนไซม์เนี่ยแปลว่าอาหารที่เรากินเข้าไปถูกสารสกัดตัวนี้ยับยั้งแปลว่า มันก็จะดูดซึมได้น้อยลงระดับของไขมันกับน้ำตาลในเลือดก็จะลดลงก็เห็น potential ที่ดีศักยภาพที่ดีของสารตัวนี้ก็เลยไปศึกษาต่อในสัตว์ทดลองโดยที่ใช้เป็นโมเดลที่ทำให้สัตว์ทดลองเนี่ยอ้วนโดยใช้อาหารไขมันสูงนะคะเสร็จแล้วก็ระดับของไขมันในเลือดลดลงจริงๆแล้วก็การสะสมของไขมันในตับซึ่งตอนนี้มันจะมีภาวะที่เรียกว่าไขมันพอกตับปรากฏว่าไขมันสะสมลดลงการอักเสบลดลง ความเครียดออกซิเดชันที่เกิดขึ้นในตับเนี่ยลดลงก็คือให้ผลที่ดี ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นผลวิจัยล่าสุดค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องของกากน้ำตาลที่เรานำมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ครับคือมันจะนำไปสู่การสกัดเป็นตำรับยาหรือฮะหรือว่าจะต้องทำเป็นอาหารเสริมหรือว่าทำเป็นลักษณะประมาณไหนเพื่อที่จะนำมาใช้ในการที่จะลดปัญหาต่างๆเหล่านี้ในอนาคตนะครับ
คือตอนนี้จะเป็นการทดลองที่อยู่ในขั้นตอนของในระดับสัตว์ทดลองนะคะซึ่งกว่าที่จะออกไปเอาไปใช้จริงเนี่ยยังเป็น long term เลยแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายอย่างหนึ่งนอกจากตีพิมพ์ผลงานวิจัยละอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในเป้าหมายแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อย กากน้ำตาลเนี่ยมันจะมีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่อยู่ในนั้นนะคะซึ่งเป็นทางอย่างที่แจ้งไปเนาะทางววนะคะเป็นอาจารย์ณัฐไทยเนี่ยเป็นคนที่สกัดมาให้แล้วเราเอามาตรวจสอบดูแล้วเอ๊ะมันมีสารที่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าสารออกฤทธิ์ที่สามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่สังเคราะห์ ไขมันในตับได้ประมาณอย่างเงี้ยนะคะมันก็ ให้ผลที่ดีแต่มันยังเป็นการทดลองที่อยู่ในสัตว์ทดลองยังเป็น basic research อยู่มันอาจจะต้องทำการทดลองต่อเนื่องเพิ่มเติมไปอีกเรื่อยๆว่าเฮ้ยมันมีผลอะไรที่ดีกว่านั้นไหมหรือว่าอาจจะยังเป็นการทดลองในสัตว์ทดลองเนี่ยแต่ว่าในแง่มุมอื่นๆของสารสกัดจากกากน้ำตาลนะคะก่อนที่จะไปพิจารณาถึงความเป็นไปได้เพราะว่าการจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมันไม่ใช่เฮ้ยได้ผลที่ดีปุ๊บพัฒนาได้เลยต้องมีหลายองค์ประกอบหลายปัจจัยนะคะงบประมาณนะเงินทุนอะไรที่ต้องสนับสนุนรวมทั้งทีมเวิร์กที่ต้องมาช่วยเพราะว่าเราอยู่สรีรวิทยาเนี่ยของเราจะเป็นการทดสอบ ฟังก์ชันหรือหน้าที่หรือกลไกการทำงานมากกว่านะคะถ้าไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอาจจะต้องมีทีมอื่นๆที่ต้องเข้ามาช่วยอะไรประมาณนี้ด้วยก็จะเป็น long term นะคะ
ครับเพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆนิสิตที่มีความสนใจแล้วก็เราทำการเปิดบ้านในส่วนนี้เนี่ยจะได้มีโอกาสได้สัมผัสสิ่งนี้ไหมครับหรือว่าจะ มันจะต้องมีลำดับขั้นตอนอะไรยังไงในการที่จะมาศึกษาทางด้านนี้ต้อง มีความสนใจในประเด็นไหนเป็นพิเศษไหมครับ
พอดี ในภาควิชาสรีรวิทยานะมีงานวิจัยที่หลากหลายแล้วครอบคลุม ในเกือบทุกระบบของอวัยวะเลยถ้าน้องๆใช้เรียกว่าน้องๆถ้าน้องๆหรือ
ได้ครับ
นิสิตสนใจ ที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะหรือ อยาก study เกี่ยวกับกลไกการทำงานของระบบร่างกายหรืออยากจะศึกษาเกี่ยวกับ การป้องกันหรืออาจจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์หรือสารทางเลือกในอนาคตในการรักษาโรคอะไรบางอย่างนะคะก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือว่ามาเริ่มต้นจากมา Open House เนี่ยมาลองดูก่อนว่าเพราะว่าอาจารย์ในภาคเนี่ย น่าจะเกือบทุกคนนะคะที่เปิดแลบแล้วก็จะมีโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้เข้ามาสอบถามถึงความสนใจเผื่อจะแมทชิ่งได้ตรงกันว่าอ๋อสนใจเรื่องนี้สนใจเรื่องนั้น
อืม
ค่ะ
คุณสมบัติดูแล้วจากที่ท่านอาจารย์ได้ให้ข้อมูลไปตรงนี้เนี่ย ต้องใช้ ความ ใช้คำว่าความอดทนอยู่พอสมควรเลยไหมครับหรือว่าจะต้องสละเวลา ชีวิตส่วนตัวพอสมควรอยู่เหมือนกันเพราะว่าการทดลองแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้ระยะเวลายาวนานอยู่เหมือนกันแล้วก็ทำกับสัตว์ทดลองอะไรต่างๆเหล่านี้ในมุมมองของอาจารย์มองยังไงบ้างไหมครับ
ต้อง คือ เริ่มแรกเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจาก เจ้าตัวเนี่ยต้องสนใจก่อนเนาะคือถ้าทำอะไรที่ตัวเองไม่สนใจแป๊บเดียวก็จะรู้สึกว่าที่บางทีเด็กๆแบบ ไม่มี passion ละหมดละซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่แค่ passion อย่างเดียวนะที่อาจารย์มองสนใจก่อนแต่พอสนใจแล้วเนี่ยมันจะทำให้มันต่อยอดไปได้แค่ไหนมันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบด้วยนะคะรับผิดชอบเสร็จเอ๊ะการทำงานวิจัยทางด้านนี้มันไม่ใช่ทำ1วัน2วัน เสร็จ บางทีทำแล้วทำไมมันเฟลว่ะทำไมทำการทดลองเหมือนเดิมผลมันต่างไปจากเดิมมันมีอะไรหรือปัจจัยอะไรที่ทำให้มันไม่เหมือนเดิมผลออกมาไม่ได้ผลไม่ตรงกับสมมติฐานที่เราตั้งไว้โอ้มันมีหลายๆอย่างเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยความอดทนต้องมีอยู่ละอดทนพยายามรับผิดความพยายามความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ มันก็ไม่ใช่เฉพาะสาขาวิจัยนี้นะหรือไม่ใช่ใช้กับเรื่องการทำวิจัยอย่างเดียวการเรียนหรือการทำงานในอนาคตต้องมีความรับผิดชอบความอดทนความพยายามอย่างนี้ทั้งนั้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสนใจเริ่มต้นจากสนใจก่อน เสร็จแล้ว พูดคุยละ เราได้เรื่องที่เราคาดว่าเราอยากที่จะ ทำแน่นอน คราวนี้มันเหมือนมันเป็นเขาเรียกว่า commitment ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ละว่าเราจะต้องไปให้ถึง step นั้นนี้นู้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะต้องมีการวางแผนการทำงานเหมือนเขียนจะบอกนิสิตในห้องแลบว่าเธอควรจะต้องมี plan การทำงานด้วย ไม่งั้นมัน ไม่มีอะไรเป็นตัว บ่งบอกเลยว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหน ช้าไปกว่าเดิมหรือยังหรือว่า มีอะไรที่ต้องผิดพลาดจะต้องแบบว่าปรับปรุงต้องแก้ไขต้องเร่งไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี plan เราต้องทำตาม plan ด้วยนะ มี plan แต่ไม่ทำตาม plan ก็ไม่มีประโยชน์นะคะ
ครับช่องทางสำหรับน้องๆนิสิตนะครับหรือแม้กระทั่งคุณผู้ฟังที่ติดตามแล้วฟังกันอยู่เนี่ยนะครับท่านอาจารย์มีช่องทางในการประสานกับท่านอาจารย์โดยตรงหรือว่าทางภาควิชาอะไรยังไงบ้างไหมครับ สำหรับถ้าหากว่ามีความสนใจทางด้านนี้
อาจจะติดต่อมาที่ภาควิชา ได้นะคะ ทางภาควิชาก็จะมีข้อมูลของอาจารย์แต่ละท่านอยู่แล้ว หรืออันนี้ในพูดในส่วนของนิสิตที่สนใจที่มา Open House นะคะ หรืออาจจะเป็น ในลักษณะอาจารย์ที่สาขาวิชาอื่นๆ คณะอื่น เพราะบางที เราอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราไม่รู้นะว่าคณะนี้ให้เป็นมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้คณะนั้นอาจารย์คนนั้นทำวิจัยทางด้านนั้นด้านนี้บางทีเราไม่รู้นะคะ สมมติอย่างของภาควิชาเราเนี่ย study หรือการศึกษาส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับกลไกการทำงาน แต่ว่าในแง่ของต้นน้ำอ่ะก็คือสารสกัดอันเนี้ย เราไม่สามารถสกัดสารหรือว่าหาผลิตภัณฑ์ ธรรมชาติอะไรต่างๆ หรือสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีอาจารย์จากภาควิชาหรือคณะอื่น ๆ ที่ได้ฟังแล้วก็สนใจสามารถที่จะร่วมงานวิจัยกันได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทำงานวิจัย เขาน่าจะต้องเป็นในลักษณะหลาย ๆ ศาสตร์เนาะบูรณาการร่วมกันมันถึงจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ภาควิชาเช่นเดียวกันค่ะ